ไปนั้นหัวข้อท่วงทำนองของกระติ๊บแห่งลุ่มแม่น้ำโขง เขาคนนี้จะพาทุกคนไปตามรอยเรื่องราวของกระติ๊บข้าวเหนียวธรรมดาธรรมดาแต่เต็มไปด้วยความหมายและอะไรของอารยธรรมมนุษย์ เธอจะทำให้ทุกคนหันกลับมามองกระติ๊บแห่งลุ่มแม่น้ำโขงเปลี่ยนไป เขาคนนี้ก็ยืนอยู่บนเวทีแล้วครับ นี่แหละครับพิธีกร
ก็สวัสดีผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เจอหน้ากันอีกแล้ว ก็ขอแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงภัทรจารีงามสิริกุลชื่อเล่นชื่อมินนี่ค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วว่าหนูทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็น่าจะเรื่องกระติบใช่ค่ะ ก็เรื่องกระติบนี่แหละ ถ้าให้ชีวิตของคนอีสานเนี่ยคือบทเพลงกระติบข้าวก็คงจะเป็นท่วงทำนองที่สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้ ทุกคนลองนึกภาพสิคะว่ากระติบภาชนะใบเล็กๆที่จักสานด้วยมืออย่างปราณีตเนี่ยจะมีอะไรดี กระติบข้าวอย่างที่หนูได้พูดไปมันคือภาชนะเล็กๆ แต่มันได้ซ่อนวัฒนธรรมแล้วก็ซ่อนประวัติมากมาย ทุกคนก็อาจจะคิดว่ารวมถึงหนูด้วย ก็อาจจะคิดว่าแบบมันก็แค่ใส่ข้าวเหนียวร้อนๆปกติใช่ไหมคะ แต่มันซ่อนทั้งเรื่องราวภูมิปัญญาต่างๆ หรือว่าประวัติความเป็นมาต่างๆ คือหนูจะเล่าก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของสิ่งของเท่าไหร่ ถ้าใครที่รู้จักหนูดีหรือว่าคนในครอบครัวหนูเนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาหนูใช้อะไรหนูก็จะแบบใช้ไม่คุ้มเท่าไหร่ พ่อหนูก็เลยเป็นคนสอนว่าแบบต้องใช้ให้คุ้มนะ ซึ่งตอนนั้นหนูก็คิดอะไรไม่รู้แล้วก็แบบหนูก็คิดว่าพ่อเนี่ยแบบเป็นคนที่อาจจะจู้จี้จุกจิกบ้างในบางครั้ง แต่ว่าพอหนูได้ไปภาคสนามที่หมู่บ้านตามุยหนูก็รู้สึกเลยว่ากว่าจะมาเป็นของหนึ่งอย่างเนี่ยมันมีทั้งเรื่องราวและวัฒนธรรมค่ะ ก็หนูก็จะมาพูดถึงเรื่องกระติบท่าลงนะคะ ก็จะเป็นภูมิปัญญาของกระติบบ้านท่าลงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในปีพุทธศักราช 2452 เนี่ย ทุกคนหรือว่าคนที่เก่งประวัติก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า มันเป็นยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งเศสค่ะ ฝรั่งเศสเนี่ยได้ไปยึดครองลาว ทำให้ลาวเนี่ยจากแต่ก่อนที่ดำรงชีวิตปกติ กลายเป็นไม่ปกติทำให้อยู่ลำบากกว่าเดิมค่ะ ทรัพยากรหรือว่าแหล่งธรรมชาติต่างๆ ที่คนอีสานหรือว่าคนลาวเนี่ยได้ทำมาหากินนั้นก็ตกเป็นของฝรั่งเศสหมดเลย และผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็แน่นอนว่าเป็นของฝรั่งเศสถูกไหมคะ แต่ว่าคนลาวเนี่ยก็โดนกดดันต่างๆ แล้วก็ไม่มีแม้แต่อิสระเลย จนมาแล้ววันเล่าก็มีกลุ่มคนลาวคนหนึ่งค่ะ เป็นกลุ่มลาวนี้เนี่ยชื่อกลุ่มว่ากลุ่มชนเผ่าบูนั่นเอง เขาได้ไปอพยพค่ะ คือเขาได้คิดวางแผนด้วยว่าเขาจะอพยพไปที่ไหนที่จะสามารถอยู่ได้ โดยเขาเนี่ยก็ได้อพยพมาที่ไทยนั่นแหละค่ะ เขาได้สร้างแพ ซึ่งแพที่เขาสร้างเนี่ยมันเป็นแพที่ทำจากไม้ไผ่ ซึ่งตอนแรกหนูก็คิดว่ามันเป็นไม้ไผ่แล้วมันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงมาก แต่ว่าเขาก็อพยพมาถึงที่ไทยได้ ตอนแรกหนูก็อึ้งเหมือนกัน คือเขาอพยพมาที่แม่น้ำโขงค่ะ ทำให้แม่น้ำโขงที่กว้างใหญ่มากๆเนี่ย หนูก็รู้สึกกลัวนิดนึง ต่อมาหลังจากที่เขาได้ไปอพยพเสร็จนะคะ เขาก็ได้ไปอาศัยอยู่ที่ตรงหมู่บ้านตามุยหรือว่าที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นตรงถ้ำทรายค่ะ ก็ตอนแรกเขาก็ดีใจมากๆ เขาก็ได้มาอยู่ที่ถ้ำทราย แต่ว่าโชคที่เข้าข้างก็กลับไม่เข้าข้างเขาอยู่ดี เพราะว่าเขามีน้ำขึ้นค่ะ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนฐาน และพอเขาเปลี่ยนฐานเนี่ย เขาก็ได้ไปเจอกับที่ที่หนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ ความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นที่ที่มีภูเขาที่สามารถหากินได้ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือผลไม้ป่า หรือว่าจะเป็นในแม่น้ำโขงที่มีปลาหลากหลายสายพันธุ์ หรือว่ามีพื้นที่ทำการเกษตรมากมาย ก็เขาก็ได้ก่อตั้งที่หมู่บ้านท่าลงในปีพ.ศ. พุทธศักราช 2460 ค่ะ ทุกคนเห็นภาพนี้แล้ว ทุกคนก็อาจจะคิดว่าทำไมถึงมาที่นี่ใช่ไหมคะ ตอนแรกหนูก็สงสัยเหมือนกัน แต่พอหนูได้ไปลงสถานที่จริงเนี่ย ก็ทำให้หนูรู้อย่างแจ่มแจ้งเลยว่าเขามาที่นี่เพราะว่าเขาที่นี่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์อย่างที่หนูพูดไปแล้ว แล้วก็มีความสอดคล้องกับการดำรงชีวิตตั้งแต่ก่อนค่ะ พอทุกคนเห็นภาพหมู่บ้านแล้วเนี่ย เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ว่าก็อาจจะเดาได้เลยว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ดำรงชีวิตเช่น การทำเกษตรหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ แต่ว่ามันอาจจะดูธรรมดาเกินไป และหนูก็ได้ยินมาอีกว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่เขาชำนาญเรื่องการจักสานมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกระติบข้าวหรือว่าจะเป็นที่ใส่ขนมที่รองต่างๆ แต่ว่าหนูสนใจกระติบข้าวมากๆเลยค่ะ หนูก็เลยได้ไปศึกษาที่นี่ค่ะ โดยตอนแรกหนูก็สงสัยเหมือนกันว่ากระติบข้าวมันจะมีอะไรดีอย่างที่ตอนแรกหนูได้พูดไปถูกไหมคะ แต่ว่าคือพอหนูได้ไปดูจริงๆเนี่ยหนูก็เห็นความแตกต่างหรือว่าจุดเด่นของกระติบท่าลงที่ไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ มาพูดถึงจุดเด่นกันเลยดีกว่า อย่างแรกเนี่ยที่หนูเห็นก็คือเขาใช้ของจากธรรมชาติ 100% ค่ะ คือเขาจะใช้ไม้ไผ่แล้วก็ใช้ของจากธรรมชาติจริงๆ เป็นออร์แกนิกเลย ไม่เหมือนกับที่อื่นที่อาจจะมีพลาสติกมาปนแบบว่ามาใช้ด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อความแข็งแรง แต่ว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้ธรรมชาติ 100% เลย อย่างที่สองเขาจะใช้อุปกรณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยค่ะ คือของที่หมู่บ้านท่าลงเนี่ยอย่างที่หนูได้โชว์รูปไป มันก็จะเป็นไผ่ค่ะ ซึ่ง ซึ่งกระติบข้าวที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะใช้ไม้ แต่ว่านี่เขาใช้ผิวไม้ค่ะ และอย่างที่สามเนี่ยเป็นสิ่งที่หนูรู้สึกว้าวมากๆ เวลาที่หนูตอนนั้นเนี่ยหนูได้ไปสัมภาษณ์คนในหมู่บ้านท่าลงค่ะ เขาก็บอกไว้ว่ากระติบข้าวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่รูปทรงเดียวนะคะ มันมีหลายรูปทรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปที่ปกติเลย หรือว่ามีรูปหัวใจด้วย มีรูปดาว หรือว่ามีรูปดวงจันทร์เสี้ยวด้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายอันนี้คือสำคัญมากๆสำหรับหนูเลยก็คือ รูปนี้นะคะเป็นกระติบข้าวที่มีลายเป็นรูปผาแต้มค่ะ เดี๋ยวหนูจะโชว์รูปชัดๆให้ดู นี่ก็คือลายผาแต้มค่ะ อย่างที่เพื่อนได้พูดไปครั้งที่แล้วนะคะ เพื่อนบอกว่าผาแต้มเนี่ยมันคืออุทยานหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีจุดเด่นแล้วก็โชว์จุดเด่นของหมู่บ้านตามุยหรือหมู่บ้านท่าลงค่ะ ซึ่งมีนักวิจัยคนหนึ่งได้มาเที่ยวที่อุทยานแห่งนี้แล้วก็เห็นลายผาแต้มที่มีความสวยงามและดูเป็นเอกลักษณ์มากๆ เขาก็เลยเอารูปภาพเหล่านี้มาต่อยอดทำเป็นกระติบเพื่อโชว์จุดเด่นของที่นี่ออกมาและทำให้กระติบข้าวเหนียวเนี่ยไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ โดยถ้าผู้ปกครองหรือว่าคนที่ฟังเนี่ยได้มาฟังแล้วก็อาจจะมองกระติบข้าวของที่นี่เปลี่ยนไปค่ะ ก็สำหรับหนูแล้วเนี่ยโลกที่หมุนไปไวมากๆ การเปลี่ยนของยุคต่างๆ เราก็อาจจะหลงลืมคุณค่าของสิ่งเล็กๆ หรือว่าสิ่งที่ล้าสมัยก็ได้ กระติบข้าวอย่างนี้ค่ะ มันก็จะเป็นสิ่งของที่มีมานานมากๆ แล้วก็ทำกันเป็นรุ่นสู่รุ่นค่ะ มีการถักทอที่อาจจะดูซับซ้อนเรียบง่ายที่สื่อถึงวัฒนธรรมและภูมิปัญญา แล้วก็ความภูมิใจของภูมิปัญญาเหล่านี้ค่ะ และอย่างสุดท้าย มันเกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขงยังไง คือ กระติบข้าวเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าลุ่มแม่น้ำโขงหรือว่าในแม่น้ำโขงเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือว่าแถวๆนั้นก็จะมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ แล้วคนในหมู่บ้านท่าลงเนี่ยก็เอาไม้ไผ่มาจักสานทำเป็นสิ่งของต่างๆ เหมือนอย่างตอนแรกที่หนูเล่าไปตอนที่เขาอพยพเนี่ยเขาก็ใช้ไม้ไผ่มาสร้างแพหลังจากนั้นเขาก็เอาไม้ไผ่เหล่านั้นนะคะมาจักสานกระติบต่อ และอย่างที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับหนูเลย นั่นก็คือ ถ้าชนเผ่าบูไม่ได้มาอพยพมาที่ไทยนะคะ หนูก็คิดไว้ว่าถ้าไม่ได้มาจริงๆเนี่ยภูมิปัญญาเหล่านั้นก็อาจจะหายไปก็ได้ เพราะว่ามันก็เหมือนฝรั่งเศสมันมาแล้วมันก็อาจจะทำให้หลงลืมก็ได้ค่ะ และอย่างสุดท้ายหนูขอฝาก ถ้าผู้ปกครองคนไหนหรือว่าใครที่ฟังแล้วเนี่ยสนใจกระติบท่าลงก็สามารถติดต่อทางหมู่บ้านท่าลงได้เลยนะคะ ก็ที่หนูพูดมาก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ